ประชาชนชาวตำบลหลุมรังอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวค่ะ ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ผู้นำชุมชนเกษตรกรชาวไร่รวมถึงชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูปค่ะ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้านและคนในชุมชน อีกทั้งเป็นการเชื่อมความสัมพันธไมตรี ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านและชุมชน มีประชาชนในตำบลและหมู่บ้าน รวมถึงญาติๆที่กลับมาเยี่ยมบ้านมาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครั้งนี้เป็นจำนวนมาก จากนั้นได้มีการทำบุญกลางหมู่บ้าน โดยชาวบ้านในชุมชนได้นำอาหารข้าวหวานมาร่วมทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระ มีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางชุมชนบ้านหลุมรังได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ